สวัสดีค่ะ พบกับช่องเปิด G ไปมั่วเช่นเคยนะคะ วันนี้พบกับรายการอารียาพาแดกนะคะ วันนี้ก็จะมากินหมูกระทะที่หอเป็นครั้งแรก แล้วก็กินคนเดียว เนื่องในสถานการณ์โควิดก็ไม่อยากออกไปกินข้างนอกนะคะ ซึ่งเราจะมากินที่หอ นี่ เราก็ได้ไปซื้อหมูกระทะมาประมาณหนึ่งกิโล นี่ที่เขาชั่งเป็นกิโลนะคะ นี่ อันนี้เอาเอาลวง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  นี่ แล้วก็มีเบคอน เบคอน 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 โอ้แสงเข้า โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจุดไฟกันเลยนะคะ จะรอดหรือร่วง เราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะรอดหรือจะร่วง ตอนนี้กระทะจะไหม้แล้ว ยังเกลี่ยน้ำซุปไม่ได้เลย เอ้ย นี่นะคะ เราก็จะใส่เบคอนลงไป เยอะๆจ้า โอ้ มันจะไหม้ไหมเนี่ย นี่ก็เป็นการเปิดรายการครั้งแรก แล้วเปิดคลิปคนเดียว ปกติจะเป็นคุณโจโจ้เขาเปิดคลิป อันนี้ซึ่งเป็นรายการน้องใหม่ เออเราไปไหนไม่ได้ เราก็แบบ เราออกทริปไม่ได้อะ ซึ่งแบบมันเป็นสถานการณ์โควิดเนาะช่วงนี้ เราก็ต้องแบบว่า เซฟตัวเองให้มากที่สุด ใส่ผัก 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 โห น่ากินอยู่นะเนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน นี่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อืม อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก ซดน้ำซุปร้อนๆ ใครที่อยู่หอก็สามารถทำกินได้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับหอบางหอเขาก็ห้าม ว่าห้ามทำอาหารหรือห้ามอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าหอนี้เข้าใจดี เจ้าของหอเข้าใจดีมาก ทำกับข้าว ห้องข้างบนยื่นทำส้มตำแบบ โป๊ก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 ทุกวัน หมูกระทะนี้เป็นอะไรที่อาริยาชอบมากนะคะทุกคน คือแบบไปเที่ยวทุกทริปต้องกินหมูกระทะ คือแบบทุกทริปแหละต้องกินหมูกระทะ เหมือนเหมือนแบบว่าไม่กินไม่ได้ อย่างเช่นไป อย่างเช่นไปเที่ยวทริปแรกแรกแรกเลยก็ไปขอนแก่นใช่ปะไปขอนแก่นก็ไปกินหมูกระทะ แล้วก็ทริปที่สองก็ไปกินหมูกระทะที่พัทยา ทริปที่สามก็เขาค้อ โอ้กินทุกทริปแหละ ไม่รู้เป็นอะไรชอบกินหมูกระทะ มันอร่อยดีเนาะ อืม น่ะ ตอนนี้ถึงกับบ้ามานั่งกินคนเดียว มันเป็นอะไรที่อร่อยมากหมูกระทะทุกคน ถามว่าอ้วนไหมก็อ้วนนะ แต่ก็กินชอบ ยิ่งกินกับน้ำโค้กยิ่งอร่อย เราจะมาพูดนินทาคุณโจโจ้คลิปหน้านะ เดี๋ยว เดี๋ยวหาโอกาสก่อน โอ้โห อันนี้ไหม้แล้ว เห็นไหม ไหม้แล้วจ้า หน้ากำลังมัน เป็นบ้าเป็นบอกินคนเดียว อยากกินหมูกระทะวันนี้ น้ำซุปร้อนๆ สถานการณ์แบบนี้ก็ต้องช่วยกันป้องกันนะทุกคน อยู่บ้าน พยายามกินอาหารที่ปรุงสุก แล้วก็ต้องใส่แมสทุกครั้งนะคะ เพื่อมันจะหายเร็ว เพื่อออยจะได้ออกทริปเร็วๆนะคะ เดี๋ยวจะกินหมูกระทะไปเล่าประสบการณ์ มีมีคนมาถามนะว่า เป็นผู้หญิง ทำไมแบบว่าขับรถมอไซค์ไม่กลัวหรอ ไม่กลัวดำหรอ ไม่กลัวรถล้ม ไม่กลัวรถชนหรอ ถามว่ากลัวไหม ก็กลัว แต่แต่ทำไงได้ล่ะ เราชอบเนาะ ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบนะ รถมอไซค์เนี่ย ทะเลาะกันกับ อ่า โจ้ด้วย ซึ่งแบบตอนแรกที่โจ้ซื้อมอไซค์มานะทุกคนแบบว่า ทะเลาะกันแบบว่าจะเลิกกันเลยแหละ คือแบบออยจะทำทุกวิถีทางที่ไม่ให้โจ้ไปออกทริป ดูเลวร้ายไหมทุกคน ดูแบบชั่วร้ายมากเนาะ แต่ว่า แบบเขาไป แล้วก็แบบว่าอ้าว ทำไมคุณไปล่ะ เราไม่ชอบขี่มอไซค์นี่ ทำไมคุณไป ก็คือ ถ้าแบบว่าเรื่องนี้นะ ถ้าจะเล่าก็คือเล่าทั้งวันนะถึงจะจบ แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าพอคร่าวๆให้ฟังก่อนนะ ว่า ทำไมถึงมาขับรถ ทำไมถึงไปเที่ยวออกทริปอะไรประมาณนี้ ก็คือแบบทะเลาะเออ ทะเลาะกันนะทุกคน ทะเลาะกันทุกทุกครั้งเรื่องรถ แบบทำทุกวิธีทางไม่ให้เขาไปเที่ยว แล้วไม่ให้เขาแบบออกทริป คือแบบ แบบห้ามทุกอย่าง คุณห้ามแต่งรถ คุณห้ามทำรถ คุณห้ามไปเที่ยว คือห้ามทุกอย่างนะทุกคนแบบว่า ห้ามทุกอย่างที่ไม่ให้เขาไป ไม่ให้เขาออกทริป เขาไปทริปแรกเนาะ ที่เขาซื้อมอเตอร์ไซค์มา เขาไปกับพวกพี่ๆในกลุ่มเนาะ คือแบบว่าเขาไป เอ่อ ไปไหนวะ น่าจะไป ไปเขาค้อนะ ถ้าจะไม่ผิด ไปเขาค้อหรือทับเบิกนี่แหละ คือแบบว่าเข้าไปกับพวกพี่ๆวันนั้น เราก็ติดเรียน เราไม่ถามแบบเขาไม่ให้เราไป แต่ว่าถามว่าเราอยากไปไหม เราไม่ชอบ คือไม่ชอบเลย แล้วก็แบบ ทะเลาะกัน เขาไป โทรไปบ่นไปด่าเขา เออ พอมา ลองนอนคิดดูว่า เออ เออ เขาไป มันก็คือความสุขเขาเนาะ เออ คิดไปคิดมาแล้วแบบ อยู่ดีๆเขาถามว่า เออ เขาจะชอบถามว่า ที่รักไปเที่ยวไหม ก็เลยถามว่าไปเที่ยวไหน ขี่อะไรไป มอไซค์ ไม่เอา หึ ไม่ชอบ คือไม่เอา คือไม่ชอบ เขาก็พูดกล่อมอยู่นั่นแหละว่า เออ ลองไปดูสักครั้งหนึ่ง เออ ทริป ซึ่งทริปแรกก็เป็นทริปแบบว่า ทริปไหนวะ ทริปน่าจะเป็น เอ่อ ขอนแก่นก่อนเนาะ ทริปแรกเป็นทริปขอนแก่น ซึ่งแบบก็ไป เออ แบบ เออ ลองดูสักตั้งหนึ่ง ถ้ามันไม่โอเคก็ ก็คือจบก็ไม่ไป ถ้ามันโอเคก็ดีไปอะไรประมาณนี้ แต่ซึ่งปรากฏว่าเป็นทริปนั้นเป็นแบบทริปไปขอนแก่น เออ อยากไปตลาดต้นตาลมาก ไม่รู้เป็นอะไร ชอบไปตลาดต้นตาลที่ขอนแก่น ซึ่งออยไปตลาดต้นตาลใช่ไหม พอไปตลาดต้นตาลก็คือแบบ เป็นทริปแรกที่ไปแล้วแบบพาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเหยียบขี้ควายด้วยทุกคน เหยียบขี้ควายนะคะ ทุกคนเต็มแบบกางเกงเลยอะกางเกงยีนรองเท้าน่ะ แล้วก็ทีนี้แบบไปเที่ยวตลาดต้นตาล ซึ่งตอนนั้นแบบไม่เอาจะเป็นคนที่ไม่เอาไม่กางเต็นท์ไม่อะไรต้องนอนห้องอย่างเดียวห้องพัก ซึ่งคืนนั้นแบบปวดท้องเป็นทริปแรกแบบปวดท้องไม่รู้เป็นไปกินอะไรมา น่าจะเป็นส้มตำหรือหมูกระทะนี่แหละ ไม่รู้หรือชอบเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้ว คือแบบปวดท้องมากทุกคนแบบ ปวดแบบจนแบบทำอะไรไม่ได้แบบนอนไม่ได้จนถึงสว่างนะแบบ โอ้โหทรมานมากทริปนั้นน่ะ เออแล้วแบบเออแล้วก็โอเคนะ พอมาทริปสอง เขาบอกว่าไป เพชรบูรณ์กันไหมไปเขาค้อ อือฮึ ก็เริ่มแล้วว่าเออ เออแบบเราขี่รถไปแบบนี้เราก็เห็นธรรมชาติเนาะมันก็เป็น เป็นอะไรที่ท้าทายแบบที่เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรถูกไหมเราไปเราจะมีที่พักไหม เราจะเจอแดดร้อนไหมหนาวไหมอะไรเราต้องเตรียมอะไรเราต้องทำอะไรคือแบบ ไม่รู้เออมันเป็นอะไรที่แบบ เราต้องเจอกับสถานการณ์ปัจจุบันเออทุกคนคือแบบโอ๊ยหมูไหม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 แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้เกือบไหม คือเราต้องเจอกับสถานการณ์ปัจจุบันเนาะทุกคนแบบว่า จากนั้นแหละก็เริ่มละ เริ่มทริปแรกทริปสอง ก็เริ่มแบบอ้าวทริปสามก็ไปพัทยาเออเราลองเปิดใจดูสักครั้งหนึ่งว่ะ เออมันก็ไม่ได้แบบเลวร้ายเหมือนที่คิดจากนั้นมาจ้า หลังจากคลิปจบคลิปพัทยาบอกเลยว่า อยากได้มอไซค์อยากขับเอง เออ แล้วก็ไปซื้อ เค เอส อาร์ มา คือแบบไม่รู้ไม่รู้ตอนแรกไม่ได้ซื้อดีมนะทุกคนตอนแรกก็ซื้อ เค เอส อาร์ แบบ อืมอยากลองขับดูก็ซื้อ เค เอส อาร์ จากจากพี่ยิมจากพี่ปุกเอ่อแอดมินกลุ่มบ้าเดินทางมาเขาแบบขายต่อเขาไม่ขี่ละเขามีหลายคัน ก็เลยซื้อมา ในราคาจำนวนหนึ่ง ซึ่งแบบ ขอเคี้ยวก่อนนะ ก็ซื้อมาอ๋อก็ลองขี่ดูอ้าวทีนี้กลับเป็นเราบ้ากว่าเขา คือแบบต้องขี่มอไซค์อยากขี่มอไซค์กลับบ้านก็อยากขี่มอไซค์ ไปไหนก็อยากขี่มอไซค์ไม่เอาไม่อยากนั่งรถตู้เออเป็นบ้า ทุกคนอันนี้คือเราเราพอคร่าวๆซึ่งแบบมัน ลึกเข้าไปกว่านี้อีกนะ กลับบ้านก็ไม่อยากนั่งรถตู้ อยากแบบว่าอยากนั่งอยากขับมอไซค์ชอบอ้าว ซื้อ เค เอส อาร์ มาก็ขี่ขี่อยู่ทริปนึงมั้ง ก็ขี่ไปครั้งแรกเลยที่ขี่ก็คือ ขี่ไปสระบุรีเนาะ ไม่มีใบขับยังไม่มีใบขับขี่ด้วยซ้ำตอนนั้น ขี่ไปสระบุรีไปช่วง ปีใหม่ คือแบบไปช่วงปีใหม่ แล้วก็ วันที่สี่มั้งถ้าจำไม่ผิดวันที่สี่ ซึ่งรถติดและเยอะมากอยากบอกเลยถนนมิตรภาพเส้นสระบุรีนะ โอ้โหรถแบบโคตรเยอะ ขี่เร็วด้วย ทีนี้น่ะ แบบวันนั้นน่ะ รถมอไซค์ก็เหมือนมีปัญหา เหมือนวาล์วรั่ว เหมือนอะไรนี่แหละ แบบก็แบบโอ้โจ้ก็ถีบแบบ <laughs> แบบว่าถีบจนถึงกับ จาก สี่ร้อยกว่าโลนะ ถีบประมาณ สองร้อย สามร้อยกว่าโลนี่แหละ ขี่ประมาณ ห้าสิบโล แต่แบบรถติดมาก อันตรายมากทุกคน อย่าหาทำเด้อ ต้องเช็ครถดีๆก่อนออก จากนั้นพอ พอขี่ เค เอส อาร์ มาก็ขี่ขี่ไปทริปนั้นทริปนี้ พอดีโจก็บอกว่า อืม เราแบบ ซื้อดีมมาขี่ด้วยกันไหม แบบอยากขี่แบบว่าอยากเวลามันอะไรเรายังอะไรพังหรือว่าไอต้องซ่อมเราแชร์กันได้ อะไรเราแชร์กันได้ เราขี่รุ่นเดียวกัน เอ้าโอเค ซื้อก็ซื้อ ซึ่งคันนี้นะนางแอบซื้อให้ ออยตั้งนานแล้วแหละ นางบอกว่าออยชอบบ่น นางก็เลยแบบ คัน คันที่ขี่ปัจจุบันน่ะ ที่ขี่ไปแม่ฮ่องสอน ที่ขี่ไปอ่าอีสานเขียวเนี่ย คือแบบนางบอกว่าซื้อ ซื้อให้นานนั่นแหละ แต่แบบว่า นางบอกว่าเป็นหาอะไรไม่รู้ชอบบ่น เออ ไม่ให้ดีกว่า แล้ววันหนึ่งเออออยเลยบอกว่าออยอยากได้ เดี๋ยวออยจะซื้อ หาให้หน่อยคันละสองหมื่นสามหมื่นหรือว่าคันละหมื่นกว่าบาท นางก็เลยบอกว่า โอเค วันนั้นนางก็ทำคลิปเซอร์ไพรส์นะ นางก็ทำคลิปเซอร์ไพรส์แบบว่า อืม ซื้อ ไม่ได้ซื้อหรอก นางซื้อมานานแล้ว ก็โดนบ่นนี่แหละ นางก็เลยแบบ ไม่ ไม่อันนี้ วันนั้นนางก็เซอร์ไพรส์แบบว่า เออ พาไปโอน พาไปอะไร โอเค แล้วก็โอเค เสร็จแล้วจากนั้นก็มาแต่ง แต่งแฝดแหละ แต่ก็ไม่ได้แฝดขนาดนั้นแหละ ก็น่าจะแฝดอยู่นะเนาะ เราแต่งแฝด พอแต่งแฝดเสร็จแล้ว แล้วก็ไปขี่มันก็โอเคนะทุกคน มัน มันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดเนาะ กินก่อน พูดมาก เดี๋ยวหมูไหม้หมดแล้วเนี่ย นี่แหละ ก็แต่งแฝดก็ขี่ จากนั้นก็ชอบขี่มอไซค์แล้วก็เป็นบ้ามา อีกสาเหตุหนึ่งทำไมที่ ที่ซื้อ ที่ ที่ขี่มอไซค์คนละคัน ขอเผาโจ้ก่อนนะ โจ้เวลาปวดขี้นะทุกคนมันไม่ชอบจอดให้อะ ไม่รู้เป็นหาอะไร เวลาบอก เออปวดขี้จอดให้หน่อยนะ ปั๊มข้างหน้าเนี่ย จอดให้หน่อยนะ โจ้บอกว่า เออเออ ข้างหน้าซึ่งเป็นปั๊มปตทไม่จอดนะ ทุกคนบอก เออ ข้างหน้ามีปั๊มเชลไปจอดเชล แล้วพอขี่ไปไปเจออีกปั๊มนึงก็บอก เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงละจะถึงละ เนี่ยเป็นอันนี้แหละ ที่ออยชอบแบบ ออยมาขี่คนเดียว สบาย เวลาอยากจอดก็จอด รับผู้ชายไปด้วยก็ได้ ไม่ใช่ละ อืม พวกคนกรอบมาก เบคอนกรอบมาก อืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยว อี พี หน้า ก็จะมาเล่าประสบการณ์ว่า ไปขี่มอไซค์ ขี่มอไซค์แต่ละครั้งระหว่างทางเจออะไรบ้าง แล้วก็ เจออะไรบ้าง เป็นไงเวลาไปนอนกลางเต็นท์เจอ เออ หลายๆเรื่องแหละ มันต้องมีเรื่องเล่าแหละทุกคน เวลาคนไปเที่ยวเนาะ แล้วก็เจออะไรบ้าง ขี่ยังไง รถล้มไหม ล้ม <laughs> บอกเลยว่าล้ม เออ แล้วแบบ มีโปรเจกต์จะไปเที่ยวไหนต่อ อะไรประมาณนี้ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เปิดจีไปมั่วนะคะทุกคน รักๆ ไปดูว่า อี พี หน้าเราอาริยาจะพาไปแดกอะไรนะคะทุกคน บ๊ายบาย